สวัสดีครับ มื้อนี้กับพ่อกับผมนะครับ กับช่องวิสาหกิจเกษตรผสมผสานนะครับ มื้อนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ ที่พี่น้องทาง FC นะครับเพิ่นสอบถามมา ในช่อง YouTube ในคอมเมนต์นะครับ ว่า จังซั่นจังซี่ครับมื้อนี้ผมก็สิพามาสอบถามข้อมูลนะครับ กับ ผู้เพิ่นดูแลฟาร์มนะครับ กับมารบกวนคุณพ่ออีกเทื่อนึงสวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็มีคำถามมาสงสัยครับ กับ FC เพิ่นอยากถามมาสอบถามมาในช่อง YouTube นะครับ ว่า ก่อนเนี่ยสิเลี้ยงโคขุนระยะสั้นนะครับ ต้องมีอิหยังแหน่ถึงสิประสบความสำเร็จนะครับ ในการเลี้ยงงัว
ครับ เอาเฮาสิยืนเว้ากันอยู่นี่บ่หรือเอาตามอิริยาบถเนาะ
ตามสบายเลยครับ
ขออนุญาตนั่งอัน
ครับผม
ขอบล่างอาหารนะครับ
ขอบลา ครับครับ
มันอาจสิบ่สุภาพก็อย่ามันนะครับ มันเมื่อยนะครับ สิ่งที่เรา ต้องมีนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ การเลี้ยงวัวขุนระยะสั้นนะครับ ก็อันนี้ก็บ่แม่นการแนะนำหรือว่า อันใดนะครับก็เป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็คือประสบการณ์ หรือว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ที่ผ่านมานะครับแต่ก่อน ผมก็เคยขุนเทื่อละ3 4 5ตัวนะครับบ่ได้ขุนหลาย การขุนแต่ก่อนก็ขุนแบบบ่มีทิศทางนะครับ ขุนไปแบบขายทั่วไปนะครับ ไปมาซื้อก็ขายนะครับโดยที่ ไม่มีผู้ซื้อหรือว่าตลาดที่แน่นอนเหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็กลับมานะครับ ทางบักหำถามว่า
ครับ
สิ่งที่เราต้องมี
ครับผม
อย่างแน่ถึงที่สิเฮ็ดให้เราผู้ที่อยาก จะ เริ่มมาเลี้ยงวัวขุนระยะสั้นนะครับ คือผมสิเว้าแบบนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยนะครับเป็นอันดับแรกนะครับก็คือ ทุนนะครับทุนคือปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราบ่มีเงินเราก็บ่สามารถ ทำ พวกนี้ได้นะครับในการขุนงัวนี่นะครับเพราะว่ามันได้ใช้เงินทุนพอสมควรนะครับอาจสิใช้น้อย ใช้หลาย ใส่น้อยใส่มากนะครับก็ให้พี่น้อง คิดและก็คำนวณซอยย่อยลงไปนะครับผู้มีน้อยก็ เอาหลักของผมที่ผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับทางพี่น้องนี่ไปซอยไปอย่างลงนะครับ คือสิ่งที่มีอันดับแรกก็คือทุน ไปมีน้อยมีหลายก็คำนวณไปตามนั่น สิ่งที่สองนะครับคือสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ต่าง กันไปจาก ทุนของเรานะครับ สมมติว่า เฮามีทุนนะครับเฮาบ่มีตลาด นี่เฮาก็จักสิขุนไปขายให้ไผเนาะครับถ้าเฮาเลี้ยงระยะเวลานานๆนะครับเกินกำหนด4เดือน ก็มันสิเฮ็ดให้เฮาขาดทุนนะครับ สิ่งสำคัญอันดับ1ทุนนะครับอันดับ2ที่ผมจะพูดถึงก็คือตลาด นะครับตลาดนำการผลิตนะครับ บ่แม่นว่าเฮาผลิตแล้วเฮายังนำไปหาตลาดนี่มันสิเฮ็ดให้เฮาเสี่ยงต่อการลงทุนนะครับ ถ้าลงทุนน้อยก็ขาดทุนน้อยถ้าลงทุนมากก็ขาดทุนมากนะครับ ตลาด นะครับตลาดนำการผลิตนี่มันเป็นแนวนี้นะครับ ก่อนเฮาสิมีทุนเฮามีตลาดแล้วมี2อันนี้แล้วนี่ ความเสี่ยงนี่น้อยนะครับมันสิส่งผลให้เฮาประสบความสำเร็จไปประมาณ 70-80% แล้วนะครับ ในส่วนการเรียนรู้นะครับมีตลาดเรียบร้อยมีทุนเรียบร้อย ในการเรียนรู้การซื้องัว พี่น้องบ้านเฮาอาจสิว่าซื้อใดๆมันยังสิมีกำไร นะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆเรียนรู้ไป มันก็ คือสิบ่ยาก เฮาการที่เฮาสิหาทุนสักก้อนหนึ่งแล้วก็หาตลาดนะครับเมื่อมีทุนมีตลาด การเรียนรู้การซื้องัวซื้ออย่างนี้ มันก็บ่แม่นเรื่องยากเท่ากับการหาทุนและตลาดนะครับ เมื่อมีทุนมีตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้สมมติว่าเฮามีทุนมีตลาดนะครับเฮามีเงินก้อนหนึ่งอยู่ในมือนี่ ที่สิเอามาลงทุนในกิจการนี่นะครับในงานที่เฮาอยากเฮ็ดคือเลี้ยงงัวขุนระยะสั้นนี่ สมมติว่ามีเงินคือพ่อนี่มีเงินอยู่500,000 บาท นะครับเฮาสิเฮ็ดแบบใดนะครับ ถ้าพี่น้องมี500,000หรือว่า300,000 400,000ก็ให้พี่น้องไปซอยไปประยุกต์ใช้นะครับเอาตามบริบทของเงินทุนของพี่น้องนั่นแหละว่ามีสำนี่ก็เอาไปแยกย่อยซอยเอาไปตามที่ผมอธิบายในมื้อนี้คือการแลกเปลี่ยนกันในมื้อนี้นะครับ สมมติว่าพ่อมี500,000นะครับสิเลี้ยงงัวได้จักตู นะครับเลี้ยงงัวได้จักตูแล้วตูมันสิขนาดใด นะครับโรงเรือนมันสิใหญ่น้อยส่ำใด นะครับขนาดความกว้างยาว สิเฮ็ดแบบใด อันดับแรกเขาต้องไปเบิ่งกันโรงเรือนซะก่อนนะครับสมมติว่ามีเงิน500,000นะครับ
ครับผม ไปเลยครับ
เขาไปเบิ่งโรงเรือนก่อน
ครับ
นะครับ ผมก็สิ ขออนุญาตนะครับแลกเปลี่ยน กันกับโรงเรือนที่กำลังที่จะสร้างใหม่ตัวนี้นะครับก็คือจากนี่นะครับจากนี่ไปฮอดหั่น
จากนี่ครับมองเทศไม้นี่ครับ
ครับจากเสาต้นนี้แหละครับไปหาต้นนั้นนะครับ
ครับ อ่า ครับ
8 เมตรนะครับห้องละ 4 เมตร
8 เมตร 2 กับ 4 เมตรนะครับ
แล้วก็จากต้นนี้ ไปหาต้นนั้นนะครับความยาว
ครับ
นะครับ ประมาณ10 เมตร
10 เมตรนะครับก็
นะครับ8 คูณ10นะครับ
กว้างเติบได้ครับเนาะ
ครับ8คูณ10ไปย่างเข้าไปเลยครับ
ย่างเข้าไปเลยนะครับ
ครับ8คูณ10นะครับ
อ๋อ
8คูณ10นะครับ ลักษณะการสร้างโรงเรือนลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาก็ปล่อยออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะไปจำกัดมันอยู่นี่ ให้มันย่างออกไปให้มันได้กาดแดดกาดอย่างนะครับการสร้าง
อันเป็นหยังครับคือเฮ็ดแบบนี้นี่มันคือบ่เอาเป็นหลังคาให้มันสุดครับ
บอครับมันผมกะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเพิ่นรัก ชอบพ่อกันกับผมถือกันว่าง่ายๆ มื้อนั้นเพิ่นก็แวะมาเล่นนำนะครับเป็นคนชอบวัวเหมือนกันนะครับแต่เพิ่นสิมักสิเลี้ยงงัวไปทางสายสวยงามนะครับ เพิ่นก็เลยมาท่วงบอกว่า เพิ่นมาแนะนำว่าเพิ่นท่วง เอาระบบฟรีแลนซ์เด้อเพิ่นบอก ผมเลยไม่รู้ว่าอะไรมันฟรีแลนซ์อาจารย์ผมก็เลยถาม เพิ่นเลยบอกว่ามันอยากย้างไปใส่ก็ให้มันย้างไม่ต้องจำกัดอยู่ในวงชายคาของโรงเรือนนะ
ครับ
ให้มันยังบ่เครียด
มันยังบ่เครียด
ให้มันย่างออกไป
อืม
นะครับ วันนี้เฮาวกก็มาเว้าเรื่องงบประมาณนะครับ500,000ในส่วนที่สิใส่กับโรงเรือนนี่เฮาสิใส่เงินประมาณเท่าใด กว้างคูณยาวเนี่ย8คูณ10 เมตรนี่นะครับ
8 คูณ 10นะครับ
คือเฮาอาจสิเลือกใช้มาตรฐานของเหล็กนะครับ ถ้าใช้มาตรฐานของเหล็กที่มันมีความหนามันก็จะสิ้นเปลืองนะครับคือของผมเนี่ยใช้ประมาณกลางๆนะครับงบประมาณน่ะประมาณเบ็ดเซ็ตอยู่50,000นะครับ
50,000นะครับ
เบ็ดเซ็ต50,000จ้างนะครับจ้างช่าง
จ้าง
บริเทศเองนะครับ
อันนี้
พวกพื้นพวกอย่างนี้กะที่
รวมพื้นรวมหยังบ่ครับ
ครับรวมพื้นรวมนี่แหละครับรวม
รวมเหล็ก
พวกเหล็กต่างๆที่จะมาเข้าราวมัน
โอ้
นี่แหละครับเฮ็ดคอกมันนี่
เข้าลาวครับโอ้
เบ็ดเซ็ตนี่สิบ่เกิน50,000นะครับ
บ่เกิน50,000
ตามคุณภาพของเหล็กนะครับบ่เกินนี่คือผมใช้บ่เกิน50,000ในคอกนี่นี่สิบรรจุงัวได้ประมาณ อยู่ได้แบบสบายบ่แออัดนะครับประมาณ12-13ตัว ประมาณ13ตัวนะครับงัว ที่มันลอยบ่ใหญ่ปานใดก็ประมาณ13นะครับ12-13ตัวนะครับ เงิน500,000นะครับลงทุนสร้างโรงเรือนไปแล้ว50,000นะครับเหลืออยู่
ครับ
450,000นะครับ มานี้คอก ระยะความกว้างคูณยาวเท่านี้นี่เราต้องใส่งัวประมาณผมจะตีให้งัวตัวละ20,000นะครับ
ตัวละ
13ตัว
13 ตัว
นะครับมันก็เป็นเงิน260,000นะครับงัว13ตัว260,000บัดนี้260,000ลงเรือน50,000ก็เป็น310,000 บาท นะครับเป็น310,000เหลืออยู่190,000นะครับ
ครับ
บัดนี้งัวตัวละ20,000นี่ เราต้องคิดค่าอาหารให้มันพร้อมนะครับ ตัวละไม่เกิน20 สอบนะครับ งัว13ตัวตัวละ20 สอบ ก็เป็นเท่าไหร่ปะครับเป็นจักกระสอบ ตัวละ20กระสอบ10ตัวก็200นะครับ260กระสอบนะครับ
260
กระสอบละ300กว่าบาทนะครับหัวอาหารที่ผมใช้
เป็นของอ่านสำเร็จบ่ครับ
ครับเป็นอาหารสำเร็จเป็นหัวอาหารสำเร็จนะครับ300กว่าบาท แต่เขาก็ตีไว้ประมาณตัวละไม่เกิน 7,000 บาทนะ
7,000 บาทต่อตัวบ่ครับ
ครับต่อตัวครับ13ตัวนะครับ13ตัว7,000นะคูณกันก็ตกอยู่ที่ 91,000 บาท
91,000บาท
นะครับ โรงเรือน 50,000นะครับซื้อวัว12 13ตัวนะครับ 260,000เป็น 310,000 บาท บวกกับค่าอาหารวัว13ตัว 91,000 บาท นะครับ 91,000 บาทแล้ว 301,000 กับ 93,000 กับ 400,000 กว่าแม่นบ่บังหำ
ครับ
แม่นอีหลีบ่ บวกเลขพ่อกับบ่เก่งเลขว่าใดเด้
แม่นครับแม่นเหลือครับ
31,000 บาทก็เป็น 401,000 บาท
ครับ
บัดนี้มันก็สิมามีค่าฟางเนาะครับ ค่าฟาง ฟางในกินเศร้าก้อนเลี้ยงก้อนงัว12ตัวนี่
13
เดือนหนึ่งก็สิตกประมาณ60ก้อน ต่อรอบนี่มันสิใส่หัวไอ้ใส่ฟางประมาณ240ก้อน ก็ก้อนละประมาณ25หรือ28แล้วแต่พื้นที่ของคนที่ขายนะครับ แต่ทางพ่อเนี่ยซื้อก้อนละ28 บาท
ไปย่างเบิ่งงัวนะพ่
กระตก
อย่าง
7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 กว่าบาทกับ 400,000 401,000 401,000 บาท นะครับ ก็บวกค่าอาหารอีก 7,000 กับประมาณ 480,000นะครับมันสิใส่งัวได้ประมาณ13ตัว เนาะเงิน 500,000 เฮาก็สิเหลืออยู่ ก็เอาไว้เป็น เงินทุนบริหารนะครับเกิดงัวเจ็บงัวไข้ ค่ายาบำรุงค่า อย่างต่างๆนะครับของงัวเฮา สำหรับผู้ที่มีเงินทุนอยู่ในมือ 500,000 บาทก็สิพอประมาณที่ผมได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเบื้องต้นนี่นะครับขออนุญาตนั่ง นะครับ งัว12ตัว13ตัว เขาลงทุนไป 400,000 กว่านะครับทั้งค่าฟางค่าอาหารแห้ง นะครับแต่โรงเรือนนี่ เขาสิไปคิดเอาคืนเทื่อเดียวมันก็บ่น่าสิบ่ได้นะครับกำไร เพราะว่าเขาก็เอาหลายๆรอบนะครับ เอาถามว่ากำไรงัว13ตัวนี่เขาสิคิดออกมาจากไส คิดออกมาได้แบบใดนะครับ บัดนี้มาวิธีการซื้อวัวนะครับ วัวตัวละ 20,000 บาทนี่นะครับ วัวตัวละ 20,000 บาทนี่เฮ็ดแต่มันยังหูจักว่ามันน้อยมันใหญ่นะครับ ธรรมดานะครับปกติซากงัวเนี่ยนะก่อนเขาสิซื้อมาขุนนี่ตัวละ 20,000 นี่ แต่ก่อนเขาสิซื้อกิโลละ90หรือโลละ100เขาประมาณด้วยสายตานะครับ เขาก็ลองซื้อตรงตวงเบิ่งจักตู่ เขาก็ลองไปชั่งดูนะครับงัวประมาณ200โลนี่ มันก็สิประมาณโลละ100ก็ประมาณ 20,000 นะครับ ผมว่าประมาณนี้ตามที่ผมเคยซื้อเคยเรียนรู้มานะครับ บางตัวมันก็สิแพงนะครับ 21,000หรือว่า 19,000 แต่เฮาให้ค่ากันบ่ให้มันเกินตัวละ 20,000 นะครับ กำไรต่อตัวมันสิมีกำไรเท่าไหร่นะครับงัว200โลเขาเลี้ยงไปนี่ อัตราการแลกเนื้อของมันนี่สิประมาณต่อตัวนะครับไม่เกิน150กิโลนะครับเขาเอาเข้าคอกมาปุ๊บ มันสิอัตราแลกเนื้อมันนี่มันสิเจริญเติบโตไป4เดือนนี่ ประมาณ150กิโลนะครับ ที่เคยเลี้ยงมานะครับหรือ130หรือ140 150ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่า เรื่องตลาดนะครับเฮาหาตลาดเรียบร้อยแล้วเฮาตกลงกันอยู่ที่ราคา90 บาทนะเพิ่นสิมาจับให้4เดือนนะครับ บางที่ก็85 88แต่ผมสมมติว่า90นะครับตีเอา90นะครับงัว200กิโลอัตราการแลกเนื้อของมัน150มันก็สิเป็นงัว250กิโลไอ้350กิโลนะครับ350กิโลนั่น300กิโลโลละ90บาทก็ 27,000 แล้วนะครับ งัว 20,000 หัวอาหาร 7,000 มันมีทุนไปแล้ว อีก50กิโลน่ะมันเป็นกำไรของเฮา50กิโลโลละ90บาท5 9 45นั่นแหละครับคือกำไรของเรา 4,500
ต่อตัวบ่ครับ
ครับต่อตัวบัดนี้ยังมามีค่าฟางอีก 7,000 กว่าบาท เฮากับมาหักออก มันก็สิเหลืออยู่ประมาณ 4,000 3 ถึง 4,000 เนี่ยครับกำไร ต่อตัว สมมติว่า10ตัวมันก็ได้อยู่
40,000
ตัวละ 4,000 นะครับ 40,000 13 ตัวก็ 52,000 นะครับ
52,000ต่อรอบหนึ่งเนาะครับ
ต่อรอบการผลิตนะครับ4เดือนก็เอาละวะ
เอาละครับ
นะครับ การเลี้ยงงัวขุนนี่ เบิ่งในคลิปนี่พี่น้องเบิ่งนี่คือว่ามันง่าย แต่มันจะยากอยู่ ในตัวของมันนะครับ คำที่ว่ายากหนึ่งก็คือการซื้องัว ซื้อให้เป็นนะครับถ้าซื้อไม่เป็น ก็ทำให้เราขาดทุนนะครับไม่มีกำไร นะครับการซื้องัวเราต้องซื้อให้เป็น แต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวเราก็เป็นเองนะครับก็คือผมนี่แหละแต่ก่อนผมก็เบิ่งบ่เป็นนะครับการซื้อรายปีรายอย่างมา เฮ็ดให้เรามีการเรียนรู้แล้วก็เราก็พอรู้ ลองผิดลองถูกมาโดยตลอดนะครับ แต่คู่มือนี้ก็ถามว่าเก่งบ่ก็บ่แม่นเก่งครับ คำว่าเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันไม่อยู่ที่ คนทำนะครับมันอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง คนที่เพิ่นเก่งเก่งอีหลีก็คือตัวกำหนดราคาของกิโลละนะครับ อยู่บ่อยู่เฮาซื้องัวมาได้ร้อยนี่ถึกๆนะครับซากงัวนี่ เกิดมาถึกยามมันงัวที่หายาก เกิดมากิโลละ100แบบนี้ ผู้นั่นคือผู้ที่เพิ่นเก่งครับ คือปัจจัยที่สำคัญก็คือราคากิโลที่เขาจะซื้อกับเรา นะครับ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งที่บ่แม่นความเสี่ยงทางกลุ่มเฮาก็คือ การมีตลาดนะครับก็มีสัญญาซื้อขายกันล่วงหน้า ที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นแล้วก็คือการ มีทุนมีตลาดตลาดนำการผลิตนะครับ และก็เฮาก็มาเรียนรู้นะครับ การเบิ่งงัวเบิ่งหยังก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแล้วก็ชำนาญไปเองนะครับเฮามีทุนมีตลาดและก็บ่มีเรื่องยากนะครับ ส่วนผู้ใดสงสัยแนวใดก็ เอาไว้ในคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้ก็เว้าไปหลายละ เนาะหำเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ผู้ใดสนใจอิหยังกัดสงสัยอิหยังกัดสอบถามนะครับใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องเกษตรผสมผสานนะครับ ขอบคุณครับ